หัวข้อวันนี้นะครับก็เตือนคนใช้ Firebase Database ทำไมผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ สาเหตุก็เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่าย ถ้าเกิดคุณใช้เกินโควต้าเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงปรี๊ดเลย มันเกิดจากการที่ว่าคนที่เพิ่งหัดเขียนเนี่ยเขาก็จะใช้ฐานข้อมูลเป็น Firebase หมดเลย แต่ในมุมของเขาเรียกว่าผู้ประกอบการอย่างผมอ่ะแล้วก็จากที่ผม cross check หลายๆที่อ่ะนะครับเขาไม่ได้ใช้ Firebase กันเลย ดังนั้นเนี่ยมันทำให้คนที่ไปเสียเวลาฝึกฝนมาเนี่ยมันเหมือนกับเสียเวลาไปเปล่าๆเวลาทำงานจริงๆเนี่ยนะครับพวกข้อมูลพวกนี้ส่วนมากก็จะผ่านพวกเว็บ API มากกว่านะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่เหมาะ production ดังนั้นก่อนที่เราจะจบการศึกษาจากมหาลัยหรือก่อนทำโปรเจกต์จบเนี่ยพอเราขึ้นโครงได้หนึ่งผมแนะนำว่าให้ไปศึกษา Back End นะครับถ้าเกิดคุณเข้าใจหลักการทำงานของทาง Firebase เวลาคุณจะหนีไปทำ Mongo เนี่ยมันก็ใช้เวลาไม่เยอะมากนะครับการที่คุณเขียน Back End เป็นเขียนโปรแกรมเชื่อมต่อ Database เป็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับ Developer แค่นี้แหละนะครับผมแค่จะอยากจะมาบอกว่าคนที่ใช้ Firebase นะ Database เนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรนะครับผมเข้าใจว่ามันง่าย แล้วมันก็ real time ด้วยผมว่าหลายคนเนี่ยชอบว่ามัน real time ถ้าเกิดคุณจะใช้แต่ Firebase ผมคิดว่าอยากให้มองว่า Firebase มันแค่แบบเป็นตัว mock ข้อมูลเริ่มต้นก่อน แต่พอคุณ mock ข้อมูลนะครับจำลองข้อมูลได้สำหรับงาน Front End คุณแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณเสียเวลาไปหัดพวก Back End นะครับเขียน Node เขียน .NET Core มันเป็นโปรไฟล์ที่ดีการสมัครงานนะครับมันได้ใช้แน่ๆ มันยากกว่าแน่นอน แต่มันได้ใช้ของบางอย่างมันง่าย แต่ว่าทำไปก็อาจจะเขาเรียกว่าไม่ได้ตอบโจทย์ skill ที่บริษัทต่างๆต้องการนะครับผมว่าในเมืองไทย 90-90% ไม่ได้ต้องการคนที่เขียนเชื่อมต่อ Firebase Database เป็นนะครับต้องการคนที่มีประสบการณ์ในการเขียนเชื่อมต่อ Backend นะครับเชื่อมต่อ Web API เป็นมากกว่าทำ Backend ง่ายๆนะครับอย่างเช่นเขียน Node เขียนเชื่อมต่อง่ายๆ เป็นยังดีกว่า เพราะไอ้บริษัทเองมันก็ไม่ได้ใช้ Firebase อ่ะดังนั้นต่อให้คุณแบบใช้ดียังไงคุณอธิบายมาเขาก็ไม่ค่อย get อะว่ามันทำงานยังไงนะครับในอีกด้านนึงก็คือค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อใช้ในเชิง production ส่วนมากเนี่ยจะเจอจะโจทย์นักศึกษาว่าเวลาไม่พอนะครับมันเวลาไม่พอก็เลยต้องใช้ Firebase นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมจะบอกว่าคุณแบบศึกษาเรื่อง Back End เนี่ยถ้าเกิดคุณทำระดับ Firebase ได้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณมี skill พอที่จะใช้ Firebase เป็นนะผมคิดว่าคุณน่าจะมี skill ในการเรียนรู้เรื่อง Back End เนี่ยเอาแบบเต็มที่นะผมว่าไม่เกิน 2 อาทิตย์อ่ะคุณก็พอจะเรียนรู้ได้ละคุณก็จะสามารถที่จะเขียน Back End แล้วก็เชื่อมต่อ Database แล้วก็สามารถจะทำ Back End ทดแทนตัว Firebase ได้เลย แล้วก็มันเป็นอีก Tech Stack อันหนึ่งซึ่งเป็นโปรไฟล์เวลาคุณจะไปสมัครงานได้เลยนะครับ เอาล่ะวันนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ